รายการผีหลอกเด็กค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อชีต้าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชิโมโตะน้อยครับ
ค่ะ นามสกุลอะไรคะ
มีมีหม่ำคุงจึกจึก
วันนี้คุณจะมาเล่าเรื่องอะไรคะชีวันตัวน้อย
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ขนลุกของผมนะครับ ซึ่งมันน่ากลัวมาก คุณฟังเรื่องผีได้เหรอครับ
ฟังได้ค่ะ
ก็คือตอนนั้นเนี่ย ผมไปงานวันเกิดกับเพื่อนนะครับ ชื่อร้านว่าสีกันเถอะสูครับ ซึ่งมันเป็นสถานที่เที่ยวครับ คุณเคยไปผับไหมครับ
ไม่เคย
คุณเคยเที่ยวผับไหมครับ
ไม่
ผมก็เข้าไปเที่ยวในผับแล้วก็ไปเต้นเต้นเต้น และเพื่อนผมก็คือทีเนี้ยคนในร้านเนี่ยมันเยอะมาก เขาก็เปิดเพลงเต้นกันสนุกสนานเลยครับ แต่ในร้านเนี่ยมันมืดครับ วันนั้นเนี่ยผมจำได้เลยว่ามันเป็นคืนวันฮาโลวีนครับ แต่งตัวเป็นผีหมดเลย เต้นไปได้สักพักหนึ่งผมก็อยากเข้าห้องน้ำครับ ผมรู้สึกขนลุก ผมสั่งยำถั่วทอดมาครับจานหนึ่ง แล้วผมกินเยอะมาก อยากเข้าห้องน้ำผมก็เลยเบียดคนครับ เพราะว่าคนมันเยอะ ผมก็ค่อยๆเบียด เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมก็ไปถึงห้องน้ำแล้ว คุณเชื่อไหมครับว่าห้องน้ำเนี่ยไม่มีใครอยู่เลย ทำไมห้องน้ำที่เนี่ยมันมืดจังเลย แต่ผมไม่ไหวแล้ว เพราะผมขนลุกมาก ผมก็นั่ง แล้วก็หุ่งปุ้งไปเรื่อยๆ และผมได้ยินเสียงเคาะประตูครับ ผมก็ไม่กล้าตอบ
แล้วคุณทำยังไงต่อคะ
จากเคาะเปลี่ยนเป็นทุบปึ้ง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  ผมก็นึกในใจว่าเฮ้ย แล้วผมก็อธิษฐานขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย เพราะผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ ไม่น่าใช่คนละ น่าจะเป็นวิญญาณของผีแน่ๆ ผมกลัวมาก ผมก็รีบปฏิบัติภารกิจให้เสร็จ แล้วผมก็กำลังจะกดน้ำ ปรากฏว่าน้ำไม่มี ทีเนี้ยเสียงเคาะประตูยังไม่หยุด ผมตัดสินใจเอาว่า เป็นไงเป็นการเปิดประตูไปพาม เจอเป็นลุงยามคนหนึ่งครับ เขาบอกว่าไอ้หนุ่ม อันนี้มันห้องน้ำเสีย ล็อกเอาไว้ เข้ามาทำไม สรุปว่าวันนั้นน่ะ ผมเข้าห้องน้ำผิดครับ เป็นไงครับ น่ากลัวไหมครับเรื่องนี้
ไม่เลยค่ะ งั้นหนูขอสรุปเรื่องนี้นะคะ
เป็นยังไงครับ
ว่าไม่ได้เกี่ยวกับผีเลยค่ะ เกี่ยวกับคุณนั่นแหละ เข้าห้องน้ำผิด
เรื่องนี้ให้คะแนนความน่ากลัวเท่าไหร่ดีครับ
ศูนย์
โอ้โห
คราวหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ กับรายการผีหลอกเด็ก ขอบคุณค่ะ